เอายัดใหม่ก่อนครับ โอ้ตกแล้วเนาะคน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 
EP 2
ต่อจากคลิปว่าครับ
คนละคนพากย์เลยครับ
ติดหอด ถ่ายแทนเครื่องเลยครับ หนาลอย แต่ว่าดากลง
ขึ้น EP แรกขึ้น 50% ครับ ไผยังบ่เบิ่งก็ไปเบิ่ง
คลิปแรกเพิ่นก็บื้นไปสิขึ้นแล้วพอดีใหม่เพิ่นไปงัด แทนเครื่องนิดนึง ก็เลยอยู่ ตอนนี้เวลา 6:29 น.โดยประมาณ
วันนี้คือรอเดี๋ยว
6:30โดยประมาณ ติดตั้งแต่ อะไรวะบ่าย 3
แต่บ่าย 3บ่าย 3 ครึ่ง
ติดตั้งแต่บ่าย 3ป่ะ เพื่อสิเลิกงาน5 โมง 6 โมงนะครับ
เข้ามานี่ก็ 5 โมงครึ่ง
ดีเนี่ยแต่มาทันอยู่ เดี๋ยวเพิ่นยัดใหม่ก่อน
ขุดเด้ ถอนไถ ของไผ รถไถลากโอ้โหแต่ขุดก่อนเด้
เดี๋ยวพายเบิ่งข้างดากก่อน เห็นบ่วะ
มึงมาแม่
มาต่อเร็วครบ นี่เราถือเกียร์อยู่หัน อยู่ในน้ำมึงน่ะ
แค่ที่ซับกับบนเสียงบ่คือเราเนาะจบจบ
มันครบคนเด้อนี่
โอ้ลงไหนปะเนาะ
เนี่ยมันยังคือ
โอ้
เกี่ยว
มันครบคนเด้อนี่
เจียมน้ำ
แต่คนยางยังเละ
เอา
เดี๋ยวพายเบิ่งมันขุดยัดใหม่ก่อน
เร็วเร็วฝนจะตกแล้ว จะตกมาเด้อยังไงเอ้ย อย่างมันลุกแม่
แต่คนยางก็นึงนับหนึ่งนับเลย
นี่กระจอดอยู่ไปนี่กระจอดไปนี่มือสองมาขึ้นเดี๋ยวคุดอีกทีนี่
ให้ได้รถ เสียงไปใส่วะ
ว่างเบิ่งไหม ว่างเบิ่ง มันมุนอยู่
เอากระสอบใส่แผลนี่บ่
แต่ว่ามันอันขึ้นเลยมันรวยมาทางนี้ซื่อเดียว
มันขำซื่อๆได้บ่
มันหมอคำบ่มันคำเพียมบ่
ลองมือกันบ่ขึ้นจังค่อยว่ากันเนาะ
เอากระสอบมาจัดสองหน่วยก่อนมา กระสอบมามันใจดีกว่าหันมา
แต่มึงอย่าฝ่าว่างมันจกขุดไปเรื่อย
เออหูย
เขาเห็นท้องหนาก่อน
ไปทางเดียว
นี่ครับหนึ่งนับเลยวะ
เพื่อเขาใส่
ใส่
เพื่อที่แล้วที่ได้หลายบักโจกอยู่
กระสอบไปยับไปหุ่นได้ก่อน
ไอ้นี่นะมันลื่นแต่ยังยาวมันสิ
หมดแล้ววะ ใช่แล้วกระสอบเนี่ย
ว่าตัดอยู่มันลื่นมาผีมันต้องยับเลย
สองสอบก็พอ
ไม่อ้างบอกเลย
เดี๋ยวสอบเดียวบ่
เอาสอบเดียวเอา
สอบเดียวสอบเดียวครบ
เนี่ยมันก็ได้ว่ามันเบี้ยวทางเดียวอ่ะ
ขุดยัดกระสอบ นี่มันหอดดากแทนเครื่อง ซุปเปอร์จิ๋ว
ขึ้นอยู่ดอกขึ้นอยู่ดอก
ไปมาเนี่ย
เอาพอกัน
คิวขาดมือตัวเลยไฟ
พอ กันไฟเอาออกกันยังพุดเสยมึงนี่มันเนี่ยเขาบอกเต้าตัวนี้
นี่มันวิทย์นี่ได้มันขึ้นได้เลยนี่
ไฟเราทำไมไม่ติดพอหลอดเลย
อ้าว
เขาบอกว่าใส่ตัวเดินแป้งตัวเดินแป้งมาใส่
ไปตัวเดิน200แล่นเลยที่
ยิงที่ว่าแล้ว
เป็นตัวเดิน10บ่แม่น
งาน
12ก็พอ
200แล้วมัน
โอ้ย200ไง
เอาติดเครื่องครับ รอบมาอีกสักเดือน รอบนี้ขึ้นว่านาจะขึ้นอยู่ เพราะว่า หันติดใหม่ครับ
ไม่ขึ้นแน่นอนแบบนี้
ทั้งคุณทั้งใดทั้งนี้รุดขอน รุดออกจากขอน พอจะรุดขอนแล้วปั๊บเลย แม่นครับ มันมีขอนที่ห้องแล้วบ่
ต้นเผาเนี่ย ป้อม ต้นเผาอยู่แล้ววะ
พุดคือเราเบิดเลย
ต้นเผาอยู่แล้ววะ
คือเราเบิดเลยตั้งแต่เริ่มต้น
เงาวะ
ต้นแบบเก่า
เดี๋ยวมาอย่างก่อนเผา
กระสอบปาดปัดเลย หาลงทุนเราบ่
เลี้ยงมันทาง
งานมันมีหัวต้องห่างอยู่เลย มันก็ลงแห้งเลยแบบนี้
เพราะว่ารถมันยับมาไหนเลย
งานมันยับอยู่
ยับมาอยู่แต่บ่หลาย
ข้างหลังมันลงที่
มันต้นขอนมันบ่มาเลย จริงมันไป
ข้างหลังมันเปลี่ยนแล้วลงแห้ง
ขอนทั้งหลังวิทย์ระบบซ่อม
มิดเลย
วิถอนเหรอวิ
ลากขอนเก่ามาใส่หนา
ตอนนี้หาบ่เห็นเลย
น้ำบอกเลย
แคนซิมเด้มาห้อง
มันรู้ขอนนี่ดีตัวนี้ ขอนบ่เห็นเลย
เดี๋ยวเอารถไถดึงค้อนใหม่ออกจากรถนะครับค้อนใหม่เบิด ค้อนใหม่เบิดแล้วไม่มีค้อนใหม่ใส่ L5018 ตัวนี้ต้องใช้ อย่างนี้เพราะว่าเป็นหน้าเกรดใหม่ครับเมื่อกับเกรดน้ำมันออก หน้าเกรดนาหน้าปั๊บหน้าสี่สิอันตรายครับ มันเป็นดินคือดินสมอง นุ่มนำนุ่มนำเลย ไถตั้งลำก่อน ระวังตกเด้อลูกพี่
เบรกติดบ่
ภารกิจขุดหาขอนไม้บาด ว่าบ่มีขอนไม้ฮองล้อขึ้นครับ พู้น มันติดฮอดแท่นเครื่องเลย เพราะมันปีนขึ้นมาขี้ดิน น่าจะเป็นหลุมแรกของปี หน้าเขตใหม่สงสัยเพิ่นสิบ่บอกกันครับ เพิ่นก็เลยมาลง ก็เลยเรียบร้อย
มันไม่ขาด
เอา เดี๋ยวเพิ่นดึงไม้ก่อน